ด่วนวันนี้เตรียมรับมือพีคที่สุดวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายนฝนตกหนักถึงหนักมาก เนื่องจากร่องมรสุมปกคลุมตอนบนของไทย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดกำลังแรงเข้าสู่ร่องมรสุมและเข้าสู่พายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักไปอีกกี่วัน ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในทะเลจีนใต้ทำให้เกิดแนวร่องมรสุมปกคลุมบริเวณประเทศไทย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรงในวันที่ สิบ มิถุนายน บริเวณภาคเหนือตอนบน ด้านหน้าเทือกเขา ทั้งภาคเหนือฝั่งตะวันออกและภาคเหนือฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนัก ส่วนภาคกลางใกล้กับหน้าเทือกเขาจะมีฝนตกหนัก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ส่วนภาคใต้จะมีลมพัดแรง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทย และปริมาณฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายน ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสอง มิถุนายน เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำอาจทวีกำลังแรงเป็นพายุดีเปรสชันคาดว่าเส้นทางของพายุจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียใกล้กับประเทศเวียดนาม พายุนี้จะส่งผลให้ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักและตกนาน ข้ามวันข้ามคืนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบสาม มิถุนายน เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยเฉพาะเหนืออีสานกลางตะวันออก ส่วนภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไป มีแนวโน้มว่าปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นบางแห่ง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนวันที่ สิบแปด ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง ช่วงปลายเดือนมิถุนายนประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป อาจมีฝนลดลงตามลำดับ เนื่องจากจะเข้าเข้าสู่ภาวะฝนทิ้งช่วงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม เป็นเช่นนี้ทุกๆปีค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นอัตราร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกือบทั่วไทย เนื่องจากร่องมรสุมมีกำลังค่อนข้างแรง ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทย ส่วนในทะเลจีนใต้มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกเล็กๆที่กำลังก่อตัวอาจทวีกำลังแรงเป็นพายุหมุนเขตร้อน ระหว่างวันนี้ไปจนถึง สิบสาม มิถุนายน ประเทศไทยจึงมีฝนเพิ่มขึ้นจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝน พัดแรงนำพาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ทะเลอันดามันและปกคลุมประเทศไทย ที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มากกว่าเมื่อวานนี้ และมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสในช่วงเช้า ส่วนช่วงกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เช่นกัน และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นมรสุมฝน พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะเป็นด้านรับลมค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนเริ่มเพิ่มขึ้นในวันนี้ และคาดว่าในวันพรุ่งนี้ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดไปเลี้ยงพายุมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร พี่น้องเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ อัปเดตการก่อตัวของกลุ่มเมฆในช่วงประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ที่บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะอำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่จัน อำเภอแม่สวย ฝนจะตกหนักบริเวณดังกล่าวส่วนพื้นที่อื่นๆของจังหวัดเชียงราย ทุกอำเภอมีฝนเพิ่มขึ้น และคาดว่ามีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตั้งแต่อำเภอแม่สวย เวียงป่าเป้า อำเภอพาน ป่าแดด อำเภอเทิง พญาเมงราย ขุนตาล เวียงเชียงรุ้ง อำเภอเวียงแก่น เชียงของ ซึ่งจังหวัดเชียงราย ทั้งจังหวัดมีกลุ่มเมฆฝนในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนจังหวัดน่านตอนบนมีฝนกันได้เล็กน้อย ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง สองแคว เชียงกลาง อำเภอปัว บ่อเกลือ และอำเภอท่าวังผา จังหวัดพะเยาตอนบนจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่อำเภอภูซาง เชียงคำ อำเภอจุน อำเภอภูกามยาว อำเภอแม่ใจ จนถึงอำเภอเมืองพะเยา และดอกคำใต้ตอนบน ส่วนอำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนมีฝนน้อยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนเล็กน้อย มีเมฆก่อตัว ตกหนักจะอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอเสมิง แม่ริม แม่วาง ส่วนตอนบนตั้งแต่อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ เชียงดาว อำเภอพร้าว กัลยาณิวัฒนา จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางแต่มีเมฆก่อตัวปกคลุมกันทุกอำเภอตอนบน ตอนล่างตั้งแต่อำเภอเมืองเชียงใหม่ลงมาจะมีฝนเกิดขึ้นที่หางดง แม่วาง อำเภอเมืองเชียงใหม่ สันกำแพง ดอยสะเก็ด สันทราย แม่ริม และอำเภอสารภี ตอนล่างตั้งแต่อำเภอฮอดไปจนถึงอำเภออมก๋อย ท้องฟ้าครึ้มอาจมีฝนโปรยที่อำเภออมก๋อยค่ะ ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมเป็นฝนเล็กน้อยที่อำเภอปางมะผ้า อำเภอปาย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และขุนยวม ส่วนตอนล่างแม่ลาน้อยแม่เสรียง และสบเมยนั้นมีเมฆครึ้มค่ะ ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงประมาณสี่นาฬิกากลุ่มฝนที่คาดว่าจะปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง มีพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นในจังหวัดกำแพงเพชร ได้แก่อำเภอคลองขลุง ขานุวรลักษบุรี ปางศิลาทอง และคลองลาน ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อยเช่นอำเภอเมือง อำเภอโกสัมพีนคร พลานกระต่าย ลานกระบือ ส่วนจังหวัดตาก มีฝนได้เล็กน้อยที่แม่สอดพบพระ และอุ้มผาง จังหวัดพิจิตรจะมีเมฆฝนเข้าปกคลุมมีฝนตกหนัก ตั้งแต่อำเภอเมืองพิจิตร ตะพานหิน บางมูนาค ดงเจริญ โพทะเล บึงนาราง และโพประทับช้าง ตอนล่างของจังหวัดพิจิตรค่ะ ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งแต่อำเภอหนองไผ่ ชนแดน วังโป่ง บึงสามพัน วิเชียรบุรี และศรีเทพ โดยจะมีฝนตกหนักอยู่ที่หนองไผ่ค่ะ ส่วนตอนบนตั้งแต่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ไปจนถึงหล่มเก่าน้ำหนาวหล่มสัก เขาค้อ มีเมฆครึ้ม ปริมาณฝนอาจน้อยค่ะ พื้นที่ต่อไปคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ายังมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นบางแห่ง ในจังหวัดเลยได้แก่อำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้ว จังหวัดชัยภูมิมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แก้งคร้อ คอนสวรรค์ อำเภอเมืองชัยภูมิ บ้านเข้า หนองบัวละเว ส่วนตอนล่าง บำเหน็จนรงค์ ซับใหญ่ เทพสถิต จตุรัส และเนินสง่าจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่บริเวณแก้งคร้อ เกษตรสมบูรณ์ หนองบัวแดงค่ะ จังหวัดขอนแก่น มีกลุ่มฝนกันได้เล็กน้อย ฝั่งตะวันตกของขอนแก่นอาจมีฝนตกหนักเช่นมันจาคีรี โคกโพชัย ส่วนที่อำเภอชนบท แวงใหญ่ แวงน้อย อำเภอพล โนนศิลา บ้านไผ่ บ้านแฮด มีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด มีกลุ่มฝนปกคลุมตั้งแต่อำเภอเสรภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวง ทวัดบุรี อาสามารถ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จตุรพักษ์พิมาน เมืองสวง มีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดยะโสธร มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอทรายมูล เลิงนกทา ตอนบนของยะโสธร กุดชุม ไทยเจริญ อำเภอเมืองยะโสธรมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดมุกดาหารเกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งที่อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอดอนตาล หนองสูง และอำเภอเมืองมุกดาหาร ปริมาณฝนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ส่วนตอนบนช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงห้านาฬิกาจะมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปปกคลุมค่ะ ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนางรองลำปลายมาศละหานทรายบ้านกรวด จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทกาบเชิงพนมดงรัก จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนและบุญทริกส่วนศรีสะเกษจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะที่กันทรลักษ์ จังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนเล็กน้อยที่เสริงสางคอนบุรีโชคชัยวังน้ำเขียวเป็นฝนบางๆเบาๆค่ะ ส่วนบริเวณภาคกลางกลุ่มฝนที่เข้าปกคลุมในวันนี้จะมีฝนตกหนักปกคลุมในจังหวัดนครสวรรค์ศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีฝนตกหนักบริเวณอำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตาบงอำเภอลาดยาวบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวอำเภอเมืองนครสวรรค์ส่วนโกรกพระพยุหคีรีชุมแสงหนองบัวไผ่สาลีตากฟ้าตาคลีจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะวันนี้จังหวัดนครสวรรค์ทั้งจังหวัดมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมส่วนจังหวัดลพบุรีใกล้กับจังหวัดนครสวรรค์มีฝนตอนบนของลพบุรี ได้แก่อำเภอโคกเจริญหนองม่วงสะโบดชัยบาดาลลำสนธิและท่าหลวงค่ะ จังหวัดอุทัยธานีมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองอุทัยธานีหนองขาอย่างลานสักอำเภอห้วยคดและอำเภอบ้านไร่ส่วนสว่างอารมณ์และทับทันท้องฟ้าโปร่งค่ะจังหวัดชัยนาทมโนรมวัดสิงห์อำเภอเมืองชัยนาทหนองมะโมงจนถึงหันคาเนินขามมีฝนกันได้เล็กน้อยบางแห่งค่ะฝนตกหนักมากที่สุดจังหวัดนครสวรรค์ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าพื้นที่ถัดไปได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีตอนล่างจะมีฝนตกหนักตั้งแต่ศรีประจันบางประมะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอู่ทองสองพี่น้องส่วนตอนบนด่านช้างหนองย่าไซจะมีฝนเล็กน้อยค่ะจังหวัดสิงห์บุรีท้องฟ้าโปร่งจังหวัดอ่างทองมีฝนที่ป่าโมกวิเศษชัยชาญอำเภอเมืองอ่างทองส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาบางปะอินบางบานผักไห่เสนาและลาดบัวหลวงสระบุรีมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองสระบุรีวิหารแดงหนองแซงเสาไห้พื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาคืออำเภอพระนครศรีอยุธยาบางปะอินนครหลวงเสนาบางบานส่วนผักไห่บางไทรลาดบัวหลวงมีฝนเคลื่อนตัวมาปกคลุมอาจมีฝนตกหนักได้ค่ะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีฝนตกหนักด้วย จังหวัดนครปฐมมีเมฆเข้ามาปกคลุมที่อำเภอเมืองนครปฐมกำแพงแสนบางเลนส่วนตอนล่างใกล้กับแนวชายฝั่งท้องฟ้าครึ้มจังหวัดกาญจนบุรีมีเมฆเข้ามาปกคลุมที่สังขบุรีทองผาภูมิอำเภอไทรโยคอำเภอเมืองกาญจนบุรีพนมทวนศรีสวัสดิ์อำเภอท่าม่วงท่ามะกา อำเภอด่านมะขามเตี้ยส่วนจังหวัดราชบุรีมีฝนเล็กน้อยที่จอมบึงและสวนผึ้งพื้นที่อื่นๆเป็นเมฆครึ้มค่ะ ภาคตะวันออกช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีฝนกันได้เล็กน้อยในจังหวัดนครนายกที่อำเภอเมืองนครนายก ปากพลี องครักษ์ ส่วนปราจีนบุรีจะมีฝนที่ประจันตคามกบินบุรีค่ะ พื้นที่อื่นๆจะเป็นเมฆครึ้ม ฉะเชิงเทรา บางน้ำเปรี้ยว พนมสารคาม ราชสารมีฝนบางเบาค่ะ จังหวัดชลบุรี พนัสนิคม เกาะจันทร์ บ้านบึง บ่อทอง มีฝนเล็กน้อย จังหวัดสระแก้ว วัฒนานคร อำเภอเมือง ตาพระยา อรัญญประเทศ มีฝนตกได้ โดยเฉพาะตาพระยาอาจมีฝนตกหนักค่ะ จังหวัดจันทบุรี ระยอง และตราด ท้องฟ้าโปร่ง ยกเว้นอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด อาจมีฝนฟ้าคะนองฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ เกาะช้างเกาะกูดมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า บริเวณภาคใต้พื้นที่ถัดไป มีฝนได้น้อยมาก เนื่องจากบริเวณภาคใต้ มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ แผ่ขึ้นมาปกคลุมที่เกาะสุมาตรา ใกล้กับภาคใต้ตอนล่าง ฝนฟ้าคะนองอาจเกิดขึ้นบางแห่งเนื่องจากอากาศแปรปรวน จะมีฝนที่หาดใหญ่ ควนเนียง สงขลา อำเภอเมือง จะนะ สตูล อำเภอควนโดน ท่าแพ ละงู จังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส จะมีฝนตกบางพื้นที่ เป็นฝนบางๆเบาๆ จังหวัดปัตตานี ปานาเระ สายบุรี ไม้แก่น จังหวัดยะลา อำเภอเมืองยะลา รามัน บันนังสตา ทานโต จังหวัดนราธิวาส ยี่งอ บาเจาะ อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอแว้ง อำเภอสุขีริน ฝนตกในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าบริเวณภาคใต้เป็นฝนบางๆเบาๆปกคลุมบางแห่งเท่านั้นค่ะ ที่เกาะพะงันเกาะสมุยมีฝนบางเบา สุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง อำเภอท่าชนะ ชัยยา มีฝนบางเบาค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝนตกบางแห่งเล็กน้อย ที่อำเภอฉวาง ทุ่งสง บางขัน จังหวัดกระบี่มีฝนเล็กน้อยที่เขาพนมค่ะ ส่วนจังหวัดพังงา มีฝนบางๆเบาๆที่กระปงท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา หย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้แล้ว และรอบนอกหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงมีฝนตกหนักมาก หย่อมความกดอากาศต่ำ แอล หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ยังไม่แรงเป็นพายุดีเปรสชันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงเข้าปกคลุมภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง จะมีฝนในช่วง ห้านาฬิกา ส่วนตอนบนของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครหนองคาย จะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว หย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนเข้าใกล้บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน และคาดว่าจะเคลื่อนมาเรียบชายฝั่งประเทศเวียดนาม ช่วงวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ เวลาประมาณ สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนตกหนัก เนื่องจากพายุจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ทำให้บริเวณภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งในจังหวัดเชียงราย พะเยา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลกตอนบน จังหวัดตาก อำเภอแม่สอด แม่ระมาด พบพระ อุ้มผาง ส่วนกำแพงเพชร พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จะมีฝนในช่วงค่ำค่ะ เริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบเก้านาฬิกาฝนจะตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดกำแพงเพชร พรานกระต่าย อำเภอเมืองโกสัมพีนคร คลองลาน ไทรงาม ทรายทองวัฒนา ฝนจะตกหนักโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร ส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นสีเหลืองสีเขียวคือฝนตกหนักเช่นกัน ที่เชียงรายทั้งจังหวัด เชียงใหม่ทั้งจังหวัด แม่ฮ่องสอนตอนบน ปางมะผ้า อำเภอเมือง อำเภอปาย จังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ อำเภอเด่นชัย วังชิ้น อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง จังหวัดลำปาง ตั้งแต่อำเภอวังเหนือ เมืองปาน อำเภอเมืองลำปาง แจ้ห่ม จนถึงแม่เมาะ แม่ทะ สบปราบ เกาะคา จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร จะมีฝนในช่วง ยี่สิบสามนาฬิกา พิจิตรเตรียมรับมือฝั่งตะวันตกของพิจิตร และจังหวัดกำแพงเพชรฝั่งตะวันออก อำเภอเมืองพิจิตร สามงามวชิรบารมี โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ตะพานหิน เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ฝนจะตกหนักในช่วงดึกวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน อาจมีฝนตกและมีลมแรงด้วยค่ะ พื้นที่สีแดงให้เฝ้าระวังโพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ส่วนทับเคราะห์ บางมูลนาค ตะพานหิน สากเหล็ก วังทรายพูน อำเภอเมืองพิจิตร ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาจะมีฝนเคลื่อนตัวไปปกคลุมตกระยะเวลาสั้นๆค่ะ ช่วงเช้าบริเวณอำเภอเมืองพิจิตร สากเหล็ก วังทรายพูน จะมีฝนตกหนัก ส่วนพิษณุโลก เริ่มตั้งแต่ช่วงค่ำของพิษณุโลกจะมีฝนที่เนินมะปราง อำเภอชาติตระการ นครไทย ฝนตกหนัก ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ฝนจะตกเคลื่อนตัวไปยังบริเวณตอนบนของจังหวัดพิษณุโลก ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอวังทอง เนินมะปราง และฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด สำหรับจังหวัดพิษณุโลก ตกหนักถึงหนักมาก จะอยู่ที่กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ส่วนเพชรบูรณ์ ในวันนี้ปริมาณฝนอาจตกหนักบางแห่งในช่วงบ่ายวันที่ สิบ มิถุนายน อำเภอลมเก่า ลมสัก น้ำหนาว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จะมีฝนกันได้เล็กน้อย ส่วนที่ชนแดนวังโป่งฝนน้อยค่ะ หนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรี ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตกหนักจนถึงอำเภอศรีเทพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากจะมีฝนในช่วงเช้าแล้ว ช่วงบ่ายจะมีฝนกระจายตัวในจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมาฝนจะตกหนัก บริเวณวังน้ำเขียวเสริงสาง คอนบุรี โชคชัย ปักธงชัย หนองบุญมาก จังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนตกหนักละหารทราย บ้านกรวด โนนดินแดง ปะคำ ฝนจะตกหนักเป็นพื้นที่สีแดง และในช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสัง พระพลาชัย ลำปลายมาศ จะมีฝนตกหนัก และสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ ปราสาท กาบเชิง พนมดงรัก จะมีฝน สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงช่วงค่ำ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ จะมีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกา พื้นที่สีแดงจะปกคลุมอยู่ที่ศรีสะเกษหลังจากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกานครราชสีมายังมีฝนตกหนักจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อุบลราชธานี จะมีฝนตกหนัก ส่วนในช่วงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่อำเภอเมืองสกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์นามนเขาวง จังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองคาย จะมีฝนตกหนักในช่วงดึกพื้นที่สีแดงในจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดนครพนมเตรียมรับมือกันด้วยโดยเฉพาะตอนบนของนครพนมใกล้กับจังหวัดบึงกาฬตอนล่าง พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่สิบช่วงดึกยิ่งดึกยิ่งมีฝนตกต่อเนื่องเนื่องจากพายุเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะวันที่สิบเอ็ดยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องช่วงบ่ายจนถึงค่ำภาคกลางปริมาณฝนในช่วงเช้ายังมีน้อยค่ะพื้นที่บริเวณภาคกลางจะเริ่มมีฝนประมาณ สิบห้านาฬิกาในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานี นนทบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี จะมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ จังหวัดลพบุรีเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสุพรรณบุรี ช่วงเย็นจนถึงช่วงดึกในวันที่สิบมิถุนายนนี้ค่ะ วันที่สิบเอ็ดบริเวณภาคกลางยังมีฝนเข้าปกคลุมและเป็นฝนกระจายตัวตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่นครสวรรค์มาจนถึงกรุงเทพมหานคร ตกหนักที่สุดเฝ้าระวังลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรีค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าประมาณ หกนาฬิกาจะมีฝนตกอยู่ที่จันทบุรีและจังหวัดตราดเป็นฝนเล็กน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายของภาคตะวันออกในวันที่สิบมิถุนายน ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง ตอนบนได้แก่วังจันทร์ อำเภอแกลง เขาชะเมา จันทบุรีตอนบน สอยดาวโป่งน้ำร้อน แก่งหางแมว เขาคิชกูฏ อำเภอมะขาม อำเภอขลุง จะมีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ช่วงเย็นจะมีฝนเข้าปกคลุมที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ระยอง ฝนตกหนักถึงหนักมากให้เฝ้าระวังบริเวณภาคตะวันออกด้วยค่ะใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนสองเวลาคือช่วงเช้าและช่วงดึกประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึงประมาณ สี่นาฬิกา ฝนจะตกหนักเพราะเป็นด้านรับลมมรสุมสำหรับภาคตะวันออกเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันจันทบุรีและจังหวัดตราดสองจังหวัดฝนตกแช่ตกนานต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฝนจะตกหนักช่วงเย็นวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเลยค่ะ ภาคใต้พื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่วันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงนำพาความชื้นไปเลี้ยงพายุจึงทำให้ภาคใต้ถูกดูดความชื้นไปหมดเลยค่ะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีส่วนตอนล่างจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีจะมีฝนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำหลังจากนั้นภาคใต้ฝนจะลดลงช่วงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะลดน้อยลง วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนบริเวณภาคใต้จะมีฝนตอนบนได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกวันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนฝนจะตกหนักถึงหนักมากเมื่อพายุเคลื่อนใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามจะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกฉ่ำตกข้ามวันข้ามคืนระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายนเตรียมรับมือกันด้วยค่ะวันที่ สิบสาม พายุยังไม่เคลื่อนขึ้นฝั่งยังมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางด้านรับลมมรสุมและภาคตะวันออกบริเวณใกล้กับแนวชายฝั่ง วันที่ สิบห้า มิถุนายนปริมาณฝนจะลดน้อยลงแต่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้บางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปริมาณฝนยังมีโอกาสเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ